สำหรับงานโต๊ะ L ลูกค้าสำหรับงานโต๊ะ L จากทางร้านของเราเนาะน้องมีขนาดความยาวด้านตรงลูกค้าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนกว้างหกสิบเซนนะครับผมนำมาต่อกันเป็นรูปตัว L ลูกค้ามีขนาดความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเซนครับกว้างหกสิบเซนเช่นเดียวกันลูกค้า งานโต๊ะ L จะมีความสูงเจ็ดสิบห้าเซนนะลูกค้าสำหรับนำมาต่อเป็นรูปตัว L ลูกค้าสามารถสลับซ้ายสลับขวากันได้ตามใจชอบเนาะ top สีนะครับผม top สีไม้ของงานโต๊ะ L ลูกค้าเลือกกันได้สามสีนะครับผมมี top ไม้สีโอ๊ก top ไม้สี พี ยู แบบกึ่งด้าน top ไม้สีดำเนาะลูกค้าเลือกกันได้ตามใจชอบนะครับผม สำหรับงานไม้นะลูกค้า งานไม้นะครับเป็นงานไม้แท้เนาะไม้ยางพาราเกรด A อย่างดีลูกค้าทาเคลือบ พี ยู กันน้ำกันรอย กันเชื้อรานะครับให้กับลูกค้าเรียบร้อยเนาะสำหรับขาเหล็กลูกค้าเลือกกันได้สองแบบครับผม มีรูปแบบทรงขาสามแท่งครับรูปแบบทรงขาสี่เหลี่ยมเนาะเลือกกันได้ตามใจชอบนะครับผมเหล็กจะทำมาจากเหล็กโครงสร้างอาคารลูกค้า พ่นเคลือบสีกันสนิมให้กับลูกค้าเรียบร้อยเนาะสำหรับงานเหล็กทุกชิ้นงานเลยลูกค้า สำหรับสีของขาเหล็กนะครับลูกค้าเลือกกันได้สองสีด้วยนะมีขาเหล็กสีดำขาเหล็กสีขาวเลือกกันได้ตามใจชอบเนาะลูกค้า สำหรับสินค้างานโต๊ะ L นะลูกค้าน้องมีคานเสริมแกร่งนะครับผมคานเสริมแกร่งหรือคานรองรับหนักเนาะใต้ตัว top โต๊ะหกตัวด้วยกันลูกค้าคานเสริมแกร่งจะช่วยยึดล็อกแผ่นไม้ครับผมทำให้ตัวแผ่นไม้นะครับไม่โก่งไม่งอไม่แอ่นนะครับผมตรงกลางนะลูกค้าแล้วช่วยยึดกับตัวขาเหล็กทำให้ตัวสินค้าไม่โยกเยกไปมานะครับผมเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับตัวสินค้าให้กับตัวชิ้นงานเนาะงานโต๊ะ L ลูกค้าซื้อไปนะลูกค้า ทางร้านของเรานะครับผมจะมีของแถมด้วยครับผมแถมฟรีให้กับสินค้างานโต๊ะ L นะเป็น ที่รองข้อมือคีย์บอร์ดกับที่วางจอคอมนะครับแบบเหลี่ยมขาเหล็กเนาะแถมฟรีให้กับสินค้างานโต๊ะ L ทุกชุดทุกสีนะครับผมของแถมเลือกสีเลือกไซส์เลือกขนาดกันได้ด้วยเนาะลูกค้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเข้ามาเลือกดูเลือกชมกันก่อนเนาะสินค้างานโต๊ะ L นะครับหรือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านนะลูกค้า ราคาโรงงานเนาะที่ร้านของเรานะครับผม KADstudio นะครับ